ค่ะอันนี้นะคะตีบราวนี่นะคะคุณลูกค้า เราผสมส่วนผสมกันเข้าเสร็จแล้วนะคะแล้วก็ ตีกวนกวนกวนผสมกันให้เนื้อหนึบนะคะ อันนี้เป็นบราวนี่คีโตนะคะเราใช้ช็อกโกแลตนำเข้านะคะแล้วก็ใช้เนยโตเกียวหิมาลัยนะคะคุณลูกค้าแล้วก็แป้งอัลมอนด์เนาะไม่แป้งไม่น้ำตาลนะคะ50 บาทนะคะคุณลูกค้า คีโต 100% นะคะทางร้านจำหน่ายวัตถุดิบคีโตทุกอย่างนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะอันนี้เนื้อผสมเราผสมดีแล้วนะคะคุณลูกค้าเดี๋ยวเราเทใส่พิมพ์เนาะแล้วก็สามารถอบได้เลยนะคะ ค่ะอันนี้เราเตรียมพิมพ์เสร็จแล้วนะคะคุณลูกค้าเดี๋ยวเราจะเทลงพิมพ์กันนะคะ ใช้พิมพ์แบบนี้นะคะขนาด 100 ml นะคะ ค่ะเดี๋ยวเราเตรียมเข้าอบกันนะคะเดี๋ยวโรยด้วยอัลมอนด์นะ